สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูทิวนะครับในรายวิชาภาษาไทยนะครับอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนกันในเรื่องการเขียนรายงานเชิงวิชาการนะครับผมอ่ะพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับผมอ่ะรายงานเชิงวิชาการเนี่ยคืออะไร รายงานเชิงวิชาการนะครับคือรายงานทางวิชาการที่เกิดจากการศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆโดยศึกษาค้นคว้าจากเอกสารจากการสำรวจการสังเกตการทดลองแล้วนำมารวบรวมวิเคราะห์เรียบเรียงขึ้นใหม่นะครับตามโครงเรื่องที่ได้วางไว้โดยมีหลักฐานและเอกสารอ้างอิงประกอบนั่นเองนะครับผมอ่าสำหรับหลักการในการเขียนรายงานเชิงวิชาการนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับการเลือกหัวข้อโดยการเลือกหัวข้อเนี่ยควรเลือกหัวข้อที่ชัดเจนและเหมาะสมกับระดับของผู้เขียนนะครับหัวข้อควรสัมพันธ์กับบทเรียนหรือว่าสิ่งที่ต้องการศึกษานะครับผมอ่ะสองการวางโครงร่างรายงานนะครับกำหนดโครงสร้างรายงานอย่างเป็นระบบประกอบด้วยนะครับบทนำเนื้อหาบทสรุปนะครับแล้วก็สามนะครับส่วนประกอบของรายงานนะครับก็จะประกอบไปด้วย สามจุดหนึ่ง หน้าปกโดยในหน้าปกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยชื่อเรื่องชื่อผู้จัดทำชั้นเรียนแล้วก็วันเดือนปีนะครับสำหรับ สามจุดสอง ครับคำนำก็จะประกอบไปด้วยการเขียนแนะนำรายงานนะครับเช่นที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดทำรายงานนั่นเองนะครับ สามจุดสาม นะครับสารบัญก็จะเป็นการระบุหัวข้อแล้วก็หมายเลขหน้านะครับผมอ่า สามจุดสี่ บทนำนะครับก็จะเป็นการบอกภาพรวมของเรื่องที่จะศึกษานะครับแล้วก็ระบุวัตถุประสงค์และก็ขอบเขตของการศึกษานะครับผมอ่า สามจุดห้า นะครับเนื้อหาก็จะแบ่งเนื้อหาเป็นหัวข้อย่อยๆนะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลที่ศึกษาค้นคว้ามาอย่างครบถ้วนพร้อมกับแหล่งอ้างอิงนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ สามจุดหก นะครับบทสรุปก็จะเป็นการสรุปสาระสำคัญของเนื้อหาเสนอความคิดอ่าเสนอความคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะนั่นเองนะครับอ่าต่อไปบรรณานุกรมนะครับก็จะเป็นการระบุแหล่งข้อมูลที่ใช้อ้างอิงเช่นหนังสือเว็บไซต์หรือว่าบทความต่างๆเป็นต้นนะครับอ่า สามจุดแปด นะครับภาคผนวกนะครับก็จะเป็นการใช้แผนภูมิตารางหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะเป็นรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับถ้ามีนะครับภาคผนวกถ้ามีถึงจะใส่นะครับเป็นอยู่ช่วงท้ายของเล่มนะครับสำหรับสี่นะครับการใช้ภาษานะครับการใช้ภาษาควรใช้ภาษาที่กระชับชัดเจนแล้วก็เป็นทางการนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ภาษาพูดหรือว่าคำที่ไม่เป็นทางการนั่นเองนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับ ห้า การอ้างอิงแล้วก็บรรณานุกรมนะครับ การอ้างอิงเนี่ย ควรระบุแหล่งข้อมูลที่ใช้นะครับ ในเนื้อหาเช่น ชื่อผู้แต่งแล้วก็ ปีที่พิมพ์ครับเก่งมาก อ่าแล้วก็บรรณานุกรมนะครับ รวมรายการแหล่งข้อมูลนะครับ ทั้งหมดที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้านะครับ อ่าหก การตรวจสอบรายงานนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหานะครับ การสะกดคำแล้วก็ไวยากรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ตรวจสอบรูปแบบให้เป็นระเบียบนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของอ่าเล่มรายงานเชิงวิชาการนะครับ เรื่องกุหลาบนะครับ ที่ครูได้นำมาเป็นตัวอย่างนะครับ โดยนักเรียนเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอนะครับ เพื่อทำการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมหรือว่า ดูประกอบกับการเพื่อเป็นตัวอย่างประกอบการทำใบงานของนักเรียนนะครับผม ประมาณนี้ สำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ